ตกราง
ติดกันยาวครับพี่น้อง รถไฟยางรั่วเพิ่งเคยเจอ ที่นี่สถานีลาดกระบังไปไม่ได้ รถไฟยางรั่ว ตกรางอยู่ที่สถานีหัวตะเข้ครับ หัวตะเข้พระจอมเกล้า กรุณาหลีกเลี่ยงเส้นเทคโนนะครับ